ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องเซเวบนครับ วันนี้อยู่กับช่างอ้วน
อันนี้มันบ่กล้าเนาะ
ช่างอ้วนเฮ็ดยังครับนี่
สวัสดีครับมื้อนี้
เฮ็ดยังครับ
ทดลองโปรเจกต์ครับเฮ็ดกับข้าว
พาตัวนี้มันบ่กล้าเลย
เสนอเมนูอะไรอะ
ผัดผักบุ้งครับ
ผักบุ้งไฟลาว
ไฟแดงอยู่อ่ะ
บ่ครับไฟเขียว
ไฟเขียว
ไฟเขียวก็ได้ให้อาจารย์นี่ ตัวพัน
โอ้ เขาเรียกว่าอะไร
นี่บ่ เตาปิ้งย่างปรับระดับครับ
ยูทูบเบอร์
สวัสดีแม่บองอปรน
เอ้ย งบกี่บาทเนี่ย งบกี่บาท
4,000ประมาณ 4,000 นะ
บ่
ค่าเสียบ 4,000
บ่มีรถกัน
โอ้
ยายพี่แกเมืองบ่
จานครับซิมหมูบ่ครับ
เดี๋ยวสิพี่แกเมือง
แซ่บบ่
หมอย
แซ่บบ่นี่ โอ้มาดูวิธีพริก เอ้ย เฮียเบิร์ดบาทนี่
ทุกก็บ่เอิญ
แซ่บบ่
บ่แล้ว
แซ่บบ่
แซ่บครับเนี่ย
แซ่บ
มาอยู่
ไงดอกกล้วยนั่นเอิญอยู่บ่
โอ้ อยู่กับก๊อฟแซ่บนะ
ครับผม
แซ่บนะ
พี่สกอบครับ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
คนนี้ได้ออกแล้วไปออก
นั่งหรอก กินไหมเอาไปเอาไปกินเลย
แซ่บป่ะแซ่บป่ะแต่มึงอย่าโบดมานั่นเด้อโป่งเด้อ
โอ้
เออจ้าสูบยา
โอ้โห
เลี้ยงซื้อบ่ ถ้ากินถาม
200ขาย200
ไม่เดียวบ่ล่ะ
เออ กินไหมกินไหมนะ สวยคำยังไงนะ เออ
เดี๋ยวท้องหนา
พระเอกประจำส่องด้วยพระเอกเลย
โอ้ยไว้ก็บ่กินหมูอ่ะ
กรอบแบบนี้กินได้เลยดิ
อยู่กับ ช่างนนท์125นะครับ125
มันทุกแล้วเอาออกเลย
แล้วเขาเฮ็ดไอติมเฮ็ดได้อยู่บ่ เฮ็ดให้มันเย็นนี่
มันใหม่เลย
หมูกรอบเลย
แบบเย็นเย็น มันครับ
มันใหม่
ฮ้อนมันฮ้อน
พอโค้งนี่บ่ต้องเอา
ครับอาจารย์ ร้องโปรเจกต์ครับ
นะครับ
แม่นเบิร์ดบ่เนี่ย ครับผม แต่ก็โพสต์เล็ก
ผมพี่เดี๋ยวหลับ
โอ้ยสุดตาดีเลย
บันเทิงครับ พวกนี้ ตอนนี้ซ้ายบันเทิงว่ะ ไปใช้บ่ตายเลยเอาสูตรสองสามสูตรดิไป
เห็นว่าพริกเดียวพอพริกห่าง
อยู่กับ ไปหอดใส่ ไปหอดใส่ครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ไปหอดใส่มานี่
โอ้ยทึกวันที่อยู่ที่
อย่าผ่านดูร้ายในบัญชีเขาสีหายเขาดิ
ไปนะไปนะ
ไปแล้วบอก
เยี่ยมนะเยี่ยมนะวงการที่ใช้
รถคันนี้เป็นเอดนะเว้ย
พวก
ง่ายครับรถคันนี้ใจง่ายเนาะ ไฟขึ้นครับ
อาสามอยู่อาจจะฮอดแปด
มันต้องได้ขี่กับไฮด้วยเว้ยเนาะ
เบิ่งฝีมือคนเสื่อมเนี่ย
ยังไงยัง
ลง YouTube
นี่ครับผม
ใจง่ายเนาะครับ ไฟขึ้นกับไฮด้วยเนาะ ใจง่ายอี
อร่อยอร่อยครับอร่อยไหม
อร่อยครับอร่อย ให้เครดิตเชฟนะเชฟเจฟเฟอร์บี้
กับเขาบ่แสบปานใดดอกคนหิว
มาเลยครับมาเลยครับผมอันนั้นนะครับข้าวคำป๋อง Channel นะครับฝากติดตามช่องยูโรนะครับข้าวคำป๋อง Channel ครับผม เจอกันเร็วๆนี้ครับ ว่าแล้วครับผมลองไม่บอก
จักสิเอาสอบได้
ไปบ่ได้จ่องง่ายตามรูปดาบอยู่ครับ ตามรูปดาบหน้าปกอยู่ครับ
พ่อนั่งในรถ พ่อนั่งในรถเป็นพ่อแห้งพ่อแห้ง
และอยากตีของเปล่าตีด้วย
เออกินอย่างหมูดิ
เจ้าแม่น่ายูทูบเบอร์มึงเนี่ย
เศร้า
เนี่ยออกเป็นยูทูบเบอร์
จะกินอย่างหมู ตอนนี้สุก
รู้เหรอครับ
บ่เดี๋ยวไงดอก ว่าเตาปีมันแห้งกว่านั้น
สุกว่าอะไรสุกครับ
สุกอยู่มื้อนี้มื้อนี้สุกอยู่
กินซะสั
มื้อนี้ก็วันศุกร์นั่นล่ะ
มีเหนียมเลย ตามคุยน่าจะอยู่ขายแต่หมูตัว เป็นอาบัง
ให้มันเลอะเทอะเลยเด็กๆ
บังแดด
ดูด้วย รักษาความสะอาดด้วย
เอาอย่างนั้นเราไม่ต้องเอาออกไม่ต้องเอา
น้ำดื่มเนสเล่กูหายแล้ว
ทำดูได้เรียกคุณนายแล้ว
ช่วงกินเนี่ยกระทากินเนี่ยว่า3 ทุ่มแล้ว
จะกินซอยจุนะ เออกินของได้ดอกกินเป็นเนาะ จักแซ่บบ่แซ่บเนาะ
เฮ้ยเอาลงพิกโซ่เนี่ยเอาลงพิกโซ่เนี่ยเร็วเร็วเร็วมาลงติ๊กต็อกกัน
ก็ได้หรอวะ
มาก็อยู่ไกลนึงมึงเนี่ยมีระวังกันในสู
มันลากเอาอยู่นั่นเลยเหรอ
มันต้องติดต่อเต็มสั่นเลย
ปิ้งไปโดนๆสิบ่ฮ้อนบ่อันนี้
จะไม่ใส่นี่มันก้อน
ฮะ
อย่าบอก กูจะคล้องก็มีแต่ไม่อยากหูพื้น เน่าอีหลี
เอาเดี๋ยวนะเอาชั่วเอาชั่ว
เอามะม่วงต้นมะม่วงมาดิ
พริกนะเด้อพริกนะ
ตำบักม่วงเลย
ไปไปเดี๋ยวกูไปหาจาก
เป๊ะเป๊ะพริกซูเนี่ย พริกให้เบิ่งเนี่ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอาโซ่โซ่โซ่
อ้าวโอ้ เอาไหมเอาไหม
เช็ดไป
เอา ไป ติ๊กต็อกติดตามด้วยนะครับ
เดี๋ยวเขามาถ่วงที่
ช่องยูทูบนะ ข่าวของ channel นะครับเด้อ
สวัสดีครับแม่บองครับประโอนคุกกันเนี่ยทุกคนครับ
โอ้เฮ้ยโอ้คนที่ไรวะ
สีสันสีสัน
สีสันของ
กูเมาโปรเจกต์คือดูดีครับ วันนี้อยู่กับทักษิณ ทักษิณคนนี้ ไม่ได้โดนไล่ออกจากประเทศนะ
เราไปใส่
นะ
เราไปใส่
ไม่รู้ครับ มีอะไรให้มีผลงานอะไรให้ติดตามไหม
บ่มีครับ
บ่มีบ่
ผมบ่มีหยังดอกครับ
ถ้ามีคนจีบนี่มักอยู่
มากกันแล้วผมบ่มีผู้สาว
โอ้บ่มีผู้สาวมีแต่เมีย
เมียก็บ่มี
เอ้าสกูตเตอร์กูไปหอดใส่หรอวะ
สกูตเตอร์ข้างในบุญเลย
รถกูยังไม่ได้เศร้าเมื่อยอยู่ ครับผม ครับผมพี่ไรอยู่สามรอบละ
สุดลงท่ามองตอนน้องเข้าไปสีสิลงสิตายตรงนี้ก็
มันจะยูทูบเบอร์
เป็นยังไง
มันจะยูทูบเบอร์แล้ววะ
คือจะนำทายมึงคนเดียวเลย
ยูทูบเบอร์ใหญ่
เพิ่งเสือครู
อะไรเร็ว ตรงกลางก็
ตัวสูงเลย
จบแล้วครับ จบแล้ว จบแล้วครับ จบแล้ว จบแบบไม่ติดทุนสักตัวครับผม
อีหลีบ่
ติดตะกร้อแล้ว ดีแล้วเนาะ กูโคตรเก่งเลยนี่
บ่ เก่งส่ำใด เก่งส่ำใด
เก่งของ
มึงไปตัดต่อเรื่องมาหันมันโก้แหลนี่ยังเปลี่ยน
เอา
ตัวน้อยๆ ไป